น้องเพน น้องเบนพาพี่มาไหนเนี่ย
ขา พามาเที่ยว บ้านลูกค้าของหนูเบน
เที่ยว บ้านลูกค้า
อ่า
อืม
ก็อยากจะเข้ามาคุยกับลูกค้าเพราะลูกค้าออกรถกับหนูไปแล้ว
ว่า
อยากจะมาสอบถามการใช้งานของเขาว่า เอฟที
อืม
อาร์ เนี่ยสองร้อยสี่สิบเนี่ยใช้งานเป็นยังไงบ้างแล้วก็ติดตั้งตัวเครนด้วยนะ
อ่า อ่าแล้ววันนี้มา
ยังไม่เจอลูกค้าเลย
รถยังไม่
<laughs> ลูกค้าไม่อยู่ไปไหนก็ไม่รู้
ลูกค้าไปไหนมาเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวให้น้องเบนโทรหาลูกค้าแล้วเดี๋ยวดูครับว่าลูกค้าใช้รถยังไง มาสอบถามกับพี่คนขับกัน
โอเค โอเคค่ะ
มาแล้วจะค่ะน้องเบนลูกค้าเรา
ใช่
บอกเลยว่า
เท่มาเลยอ่ะ สีเขียวเหนียวซับ
<laughs> เที่ยวเนียซับมาเลยนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหนะฮะอันนี้เรามาเจอลูกค้าของน้องเบน
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ แล้วอยากเราก็เหมือนมาเยี่ยมมาคุยนะ <laughs> อยาก
อ่า
อยากสอบถามนะครับคุณลูกค้าว่าตอนนี้เป็นไงครับงาน
ดีครับช่วงนี้
อืม
เพิ่งกลับมา
เพิ่งกลับมาเลยโอ้
ครับ
อืม
โหนะอยากทราบว่าจริงๆนะ รถตัวเนี้ยที่พี่คิดไปออกกับน้องเบน
ครับ
ตอบโจทย์พี่ไหม
ตอบครับกระบะได้กระบะกว้าง
อืม
บรรทุกได้เยอะ
อืม
แล้วตอนนี้ส่วนใหญ่พี่จะใช้บรรทุกอะไรมั่ง
พวกเต็นท์ครับแล้วก็พวกเครื่องไฟเครื่องอะไรเงี้ย
อืม
แล้วมีเฮียบด้วยใช้สบาย
สบายเลย
สะดวกเลย
สะดวกเลย
ใช่ครับ
ถ้าเป็นงานใหญ่พี่ก็เอาเครื่องปั่น
ใช่เอาใช่เอาเครื่องปั่นขึ้น
อืมเต็นท์ใหญ่เรามีเต็นท์ใหญ่ใช่ไหม
มีครับแล้วก็เอาพวกถังขึ้น ถังพวกเนี้ยใส่น้ำใส่
โอ้ถังอ๋อไปล็อก
อ๋อ
ใช่ใช่ครับห้องโดยสารก็ใหญ่ของข้างในยังเต็มอยู่เลย
เต็นท์ใหญ่อ๋อ นะ <laughs> โอ้โหนะอันนี้คือแบบถ้าเหนื่อยๆนี่เป็นไงนอนได้ไหม
สบายครับ
สบายนะ <laughs> นี่คือรถบรรทุกอีซูซุ
ใช
นะ
่
มามาถึงกับลูกค้าใช้จริงโหน้องเบนน้องเบนนำเสนอเต็มที่ไหมอันนี้
คันนี้เต็มที่เลยค่ะ ลูกค้าแบบว่าตอนแรกลูกค้าจะเอาเป็น เอฟ อาร์ นะ ไปทำเครนอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็เลยคุยว่าบรรทุกหนักแค่ไหน
อ่า
แล้วอยากบรรทุกอะไรเพิ่มเติมเข้าไปอีก ตอนแรกลูกค้าบอกว่าอ่า อยากได้บรรทุกเครื่องปั่นไฟด้วย แล้วเครื่องปั่นไฟมีน้ำหนักที่สูงใช่ไหม เราก็เลยลองเสนอเป็นรุ่นนี้อ่าลองให้ลูกค้าเราเข้าไปดูเสนอว่าเออลักษณะการใช้งานของรุ่นนี้เป็นยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอบโจทย์ไหมคะ
ตอบโจทย์ครับ
นี่นะเซลล์น่ารักอย่างนี้นะครับ
<laughs>
<laughs>
รถตอบโจทย์อย่างนี้นะฮะขอให้กดพี่กดไลค์ให้กับน้องๆหน่อยโอเค
ใช่ครับ
สิ่งอำนวยความสะดวกเห็นไหม
ครับ
ค่อนข้างจะสะดวก
สะดวกครับกว้าง
สะดวกกว้าง
สบายนั่งสบายขับสบาย
อ่าเนาะต้องไปนะ
ใช่
เบาะเป็นไงพี่ถุงลม
ดีครับ
<laughs> นะ
พวกอะไรมันใกล้มือไปหมดเลย
เนาะ
สบาย
อันนี้แล้วก็สำคัญนี่เลยพี่
ไฟใช่
สวิตช์ไฟ ทำงานโอ้โหนี่นะวางของด้วยจะจะไม่ต้องนอนแล้วโอ้โหแล้วก็มันยังมีเรื่องห้าปี
สว่าง ไม่ต้องนอนคนไม่ต้องนอน
ไม่จำกัดระยะทางของรถเราแล้วก็เบอร์โทรอันนี้อันนะอยากให้อยากให้แบบเหมือนพี่ใช้รถยังมีคุณภาพเป็นไงพี่รถอีซู
ครับ เยี่ยมครับ
เยี่ยมนะ นะครับ หลังจากที่นะฮะรู้นะฮะ
ลักษณะการใช้งาน
อืม
อ่า ประสบการณ์ที่ลูกค้าใช้รถคันนี้มาว่าเป็นยังไงเนาะ
ครับ
ก็อยากจะบอกว่าถ้ามีลูกค้าท่านใดเนี่ย มีการลักษณะการใช้งานแบบนี้ แล้วอยากได้รถแนวนี้นะคะ เป็นเครนก็สามารถเข้ามาปรึกษาหนูเบนได้
นะครับ บอกเลยว่าซื้อรถกับเซลเบนนะฮะ
เนาะ ค่ะ
ได้ความรู้ได้รถดีๆ ใช้งานตรง
อา ใช
อ่านั่นเองบอกพี่บอกใช้ตรงจริงไหม
่
จริงครับ
เนี่ย
ไม่ผิดหวัง
อา
ไม่ผิดหวังนะ
<laughs> ครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะไม่ผิดหวังนะ <laughs>
เออ เราไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังจริงๆกับรถ ISUZU ของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวเรามีของที่ระลึก
อา
อ่ามาให้ลูกค้าดูกัน
มอบให้ลูกค้าด้วย
ครับ
นี่ขอบคุณครับอ่า
ค่ะ นี่ของที่ระลึกนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราสองคนนะฮะขอลาไปก่อนนะฮะขอตัวก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับว่าทางอีซูซุของเราพาไปหาลูกค้าท่านไหนนะพาไปแนวไหนเพื่อให้
ต้องขอตัวก่อนเนาะ อีกนะ
ลูกค้าที่มาดูคลิปอย่างเนี้ย
คลิปเราเนี่ย อาจะได้รู้ว่า
มา
คุณทำงานแนวไหน แล้วอยากใช้รถในลักษณะแบบไหน
อืม
ลูกค้าจะได้ เนี่ย ประสบการณ์จริง อา
ตรงกับความต้องการตรงกับการใช้งาน
ถูก ใช่ค่ะ
นะฮะปรึกษาเรากับเซลล์
หนูเบนค่ะ
วันนี้ขอลาจะเป็นเท่านี้สวัสดีครับ
<chuckles> ค่ะสวัสดี